ไปทางนี้ นี่เพชรบูรณ์ เอาเลี้ยวไปเพชรบูรณ์แล้วนะพี่น้อง เพชรบูรณ์สองร้อยเก้าโล รู้สึกว่าหิวแล้วอ่ะสองร้อยเก้า เฮีย รู้สึกว่าหิวแล้วนะพี่น้องเอ้ย ท้องร้องจอกจอกเลยนี่ เมื่อวันทำน้ำเงี้ยวน้องพัด น้องพัดไปหรือยัง เมื่อวานทำน้ำน้ำเงี้ยวกิน เขียนปลาสักชลสิทธิ์ น้ำไม่น่าจะแห้งนะเขื่อนป่าสัก ภูเขาไม่เหมือนทางเหนือเลยนะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะน้องจ๋า อาเฮียสบายดีใช่ไหมคะ พี่ชายเจ๊หงอ่ะ พี่ลาตรีพี่ลาตรีก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทานข้าวเสร็จก็ทานยาด้วยมียาก็ทานยาด้วยเป็นห่วงเด้ น้องเป็นห่วงเด้ สลับที่เลี้ยวขวา ตามสบายเลยนะคะพี่ลาตรี แม่วิจีก็มาจีไปไหนเจ๊ ไปข้างหน้าไงเจ๊ <laughs> ไป ไปเลยๆดีขึ้นเยอะแล้วค่ะน้องขาแต่ยังให้อาหารทางสายยาง อืมอาหารเหลวใช่ไหม เราต้องบด ไปน้ำหนาวไปภูกระดึง ภูเรือ ไปฮันนีมูนจีเจ้า ครบสี่สิบเอ็ดปี อีเนาะ ว่าเนาะ อุ้ยเขาสวยมาก จะให้ถ่ายให้ดูจนกว่า เน็ตมันจะหมุนวิ เราจะพาไปด้วยกัน โอ้ถังแก๊ส เห็นถังแก๊สแล้วน่ากลัวยิ่งเป่งเลย นี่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  รถตู้บังภูเขาเรา ภูเขาจะกั้นกวางหน้า แดดฟ้าจะร้อนเพียงใด พี่จะไปหาเธอจนได้ เป็นตายพี่จะไปหา นาอ๋อ ท้องฟ้าก็สวยดิ ทะเล หมอก ดีขึ้นเยอะแล้วนี่ภูเขาสวยไหมคะ สระบุรีก็มี อยู่นี่สันเขาสูง โอ้โหรถบังอีก พ่วงอีก ภูเขาจะกันกวางหน้า ลมบนหลายขนาดเลยเจ๊นี่ไงเจ็ดร้อยกว่าแล้ว น่าจะถึงหลายพันอยู่ถึงหมื่นเนาะไอ้ยะ แม่สีบอกจีสวัสดีเจ้าจากแม่สีดิ นี่ ท้องฟ้าก็สวยนะ โอ้โหขี้ฝุ่น โอ้โหตลบตะเลนตลบ เอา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  ป้าโทรศัพท์ป้า มิดเปล่า มิดโทรมา มิดโทรมา มิด มิดโทรหาเฮียมิด ลมบนหลายใช่ ลมบนหลายเมื่อกี้ขึ้นเกือบสองร้อยเด้ข้างบนน่ะ มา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 เจ้าหงพาเที่ยวนะคะโอ้นานๆจะพาออกต่างจังหวัดที สวยด้วยดีดีดี ภูเขาสวย เสียดาย